ในขณะนี้ผมจะพาทุกท่านไปติดตามเหตุเพลิงไหม้ร้านครัวเต็มรสหมูกระทะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ชุมชนบ้านเตาถ่าน หมู่ที่ 8 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในเวลานี้คือกลุ่มเพลิงนั้นกำลังโหมลุกไหม้ร้านครัวเต็มรสหมูกระทะแห่งนี้ ซึ่งจุดที่มีไฟลุกไหม้อยู่นั้น เป็นจุดที่มีการกักเก็บตุนอาหาร หรือเป็นห้องตู้แช่อาหารสดนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองสัตหีบ และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์นั้นได้สนธิกำลังกันนำกำลังกันลงพื้นที่ร่วมกับรถดับเพลิงรวม 5 คัน ในการที่จะระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงในพื้นที่ดังกล่าวให้ดับลงให้จงได้นะครับ ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นกำลังปฏิบัติการกันอย่างเข้มข้น และส่งเจ้าหน้าที่นั้น เข้าไปภายในจุดที่เป็นต้นเพลิง เพื่อระดมฉีดน้ำในจุดนั้น ไม่ให้เพลิงนั้นลุกลามไปติดส่วนอื่นๆนะครับ ตอนนี้กลุ่มควันไฟดำนั้นพวยพุ่งไปทั่วบริเวณทำให้บริเวณในพื้นที่แห่งนี้นั้น เต็มไปด้วยกลุ่มควันจำนวนมากนะครับ จากรายงานล่าสุดนะครับ ยังไม่พบว่ามีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งในตอนนี้มีเพียงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นกำลังกระจายกำลังกันโดยรอบและระดมฉีดน้ำไปในหลาย ๆ จุด เพื่อไม่ให้เพลิงนั้นลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะให้ทุกท่านไปติดตามพูดคุยกับทางเจ้าของร้าน เพื่อทราบถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้กันนะครับว่า เพราะเหตุใดทำไมร้านถึงได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้นะครับ
ร้านกระทะ
พี่อ้อยในร้านไม่มีคนอยู่ใช่ไหมคะ และบริเวณเกิดเพลงนี่เกิดเพลิงนี่คือเป็นบริเวณจุดไหนคะ
ข้างหลัง ข้างหลังห้องเย็น
ตรงนั้นเราเก็บของอะไรคะ
ไม่ข้างหลังห้องเย็นเนี่ยคือมันจะเป็นของที่เราไม่ได้ใช้แล้วคือของที่ ถ้วยชามของอะไรที่เราไม่ได้ใช้เก็บมาจากสาขาอื่น
จุดนี้คือจุดที่เราเอาของแช่เย็นใช่ไหมคะ
ห้องเย็นเนี่ยเป็นจุดที่เราแช่ของห้องเย็น แต่เราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก ความร้อนหรือว่าอะไรคอมแอร์มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ไหม้นี่ไหม้บริเวณใดบ้างคะ
ตอนที่มาไหม้ตรงเนี้ยสองห้องเนี้ยครับ
เป็นห้องด้านหลังเหรอคะ
ครับเริ่มจากห้องเนี้ยมั้งแล้วก็มาห้องนี้ ที่มาทีแรก
และคาดว่าน่าจะเกิดจุดไหนคะ
ไม่มั่นใจนะครับต้องเช็คอีกทีแต่จะเริ่มจากตรงเนี้ยน่าจะตรงเนี้ยไหม้เยอะสุดแล้ว
ก็คงเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นั้น ยังไม่สามารถหาสาเหตุและข้อสรุปได้ ซึ่งตอนเกิดเหตุนั้นได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก รวมถึงในเวลานี้ฝนนั้นก็ยังไม่หยุดลง ซึ่งตัวผมเองนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากกระแสฝนรวมถึงมวลน้ำนะครับ ที่อาจจะเข้าไปถูกกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่บริเวณห้องต้นเพลิง ซึ่งเป็นห้องเก็บกักอาหารหรือห้องกักตุนอาหารนะครับทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตหรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นได้ ก่อนจะนำไปสู่การเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบนั้น ก็ได้เตรียมประสานชุด ตรวจพิสูจน์หลักฐาน รวมถึงชุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการลงพื้นที่เข้ามาหาสาเหตุ หรือการตรวจพิสูจน์หลักฐานในจุดนี้ เพื่อชี้ชัดถึงสาเหตุของการเปิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังผู้เป็นเจ้าของร้านที่ต้องมาประสบกับเหตุเพลิงไหม้ทำให้ต้องสูญทรัพย์เสียทรัพย์เป็นมูลค่าหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งมาณโอกาสนี้ด้วยครับ